ที่รักครับ นานแล้วนะที่เราสองคนไม่ได้
เอ้ย แต่ว่าคุณหมอบอกไว้แล้วนะคะ ว่าช่วงสามเดือนแรกของการตั้งครรภ์เนี่ยมันสำคัญมากเลยอะ
แต่ผมอึดอัดนะผมทนไม่ไหวแล้วนะ
อดทนหน่อยนะ
ก็ได้ครับ
วันนี้มีสาวๆเข้าที่ร้านหลายคนเลยขนุน สวยๆทั้งนั้น หาเวลาออกมานะเพื่อน
ทำอะไรอะคะ
เอย เออ อ๋อเออผมกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับนมผงของเด็กนะครับ
ที่รักนี่เป็นสามีที่ดีมากเลยนะคะ
แหม ผมก็ทำเพื่อคุณเพื่อลูกไงครับ
โอ๊ยขนุนมุกปวดท้องมากเลยอะ
ใจเย็นก่อนนะครับผมอยู่ข้างๆคุณนะ
เพื่อลูกมุกจะอดทนนะคะ
เดี๋ยวเชิญญาติคนไข้รอด้านนอกก่อนนะคะ
สู้ๆนะคุณ
โอ๊ย
คุณแม่หลังคลอดเนี่ยก็มีกลิ่นน้ำคาวปลาเป็นเรื่องปกตินะคะ เรื่องนี้เนี่ยคุณพ่อเขาต้องเข้าใจคนไข้ด้วยค่ะ
ครับ
กลางวันเนี่ยคุณก็ดูแลเมียคุณ ส่วนกลางคืนเนี่ยคุณก็ต้องมาดูแลฉันนะ
ได้เลยครับยายตัวแสบ ที่รักครับ คือ ผมต้อง ออกไปทำโอทีด่วนนะครับ
แต่นี่มันดึกแล้วนะคะ
คือ เจ้านายผมสั่งอะ ผมทำอะไรไม่ได้เลยอะครับ คุณออกคนเดียวได้ใช่ไหม
ขับรถระวังด้วยนะคะ ไหนบอกว่าทำโอทีไม่ใช่เหรอ ทำไม จี พี เอส บอกว่า อยู่ที่ร้านคาราโอเกะล่ะ
เดี๋ยวเชิญญาติคนไข้รอด้านนอกก่อนนะคะ
สู้ๆนะ
ผู้ชายที่ไม่รู้จักควบคุมข้างล่าง ต้องได้รับผลกรรมในสิ่งที่ตัวเองทำ คุณเลือกเองนะขนุน มาได้เลยค่ะ
ขนุน
แม่ มุก
นี่แกทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย มุกเพิ่งจะคลอดลูกออกจากโรงพยาบาล
คือแม่คือมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะแม่แม่ฟังผมก่อนนะ
เข้าใจผิดงั้นเหรอ ฉันเห็นอยู่ตามตา แล้วยังจะหน้าด้านอยู่อีก ทำไมยังไม่ออกไป ไปสิ
มุกคือผมขอโทษนะมุกผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะโอ๊ย
เนี่ย ผู้ชายที่สัญญาว่าจะดูแลฉัน ให้เกียรติฉัน แล้วก็รักฉันไปตลอดชีวิตอ่ะ
มุก แต่งงานกับผมนะ ผมสัญญานะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะรัก และดูแลคุณตลอดไป
แต่งค่ะ คำพูดพวกนี้คุณเป็นคนพูดเองไม่ใช่หรอ ทำไมถึงทำไม่ได้อะทำไมอะฮะ
มุก ใจเย็นๆก่อนสิ คุณไม่อยากให้ลูกของเรามีพ่อหรือไงฮะ
ฉันอยากให้ลูกของฉัน มีพ่อที่สอนเขาให้รู้จักเคารพ รับผิดชอบ แล้วก็รักเป็น ไม่ใช่ขยะแบบคุณ คุณไม่สมควรที่จะเป็นพ่อของลูกฉันด้วยซ้ำอะ
นี่มุก อย่าทำตัวให้มันสูงส่งไปหน่อยเลย ผมถามคุณหน่อยเถอะ มีผู้ชายคนไหนบ้าง ที่ไม่นอกใจอ่ะ ผู้ชายมันก็นอกใจทั้งนั้นน่ะ ผมก็แค่ทำผิดแบบที่ผู้ชายทั้งโลกเขาทำกัน มันไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรเลยอ่ะ มุก ผมขอโทษผมสัญญานะมุก ว่าต่อไปนี้ผมจะไม่มีอีกแล้วนะ
หยุดเอาความเร็วของตัวเองเนี่ยไปเหมารวมผู้ชายทั้งโลกได้ไหม คนที่นอกใจภรรยาตอนท้อง เขาไม่ได้เรียกว่าคน เขาเรียกว่าสัตว์เดรัจฉานที่เดินสองขาต่างหากแหละ ผู้ชายจริงเนี่ย เขาต้องรักแล้วก็ปกป้องภรรยาตอนท้อง ดูแลเอาใจใส่กอดภรรยาในวันที่ภรรยาอ่อนแอ ไม่ใช่นอกใจไปนอนกับผู้หญิงคนอื่นแล้วหาข้ออ้างโง่ๆมาพูดแบบนี้
ก็ตอนที่คุณท้องกับตอนที่คุณคลอดอ่ะ คุณตอบสนองความต้องการผมไม่ได้ ผมก็แค่หาคนมาตอบสนองความต้องการของตัวเองแค่นั้นเองอ่ะมันผิดตรงไหนอ่ะมุก
ผิดตรงไหนงั้นเหรอ ยังไม่รู้อีกเหรอว่าผิดตรงไหนอ่ะ มันผิดตรงที่ว่าคุณ เรียกตัวเองว่าสามี แต่ทำตัวต่ำยิ่งกว่าสัตว์อีก ผู้ชายที่รักจริงเนี่ย เขาจะต้องอดทนเพื่อครอบครัวแต่คุณกลับเอาความใคร่มาเป็นข้ออ้างเห็นแก่ตัวจะไม่เหลือความเป็นคนน่ะ คุณจำคำฉันไว้นะขนุน คนที่เห็นภรรยาตอนท้องเป็นแค่เครื่องสนอง ไม่ได้เรียกว่าพ่อ ไม่ได้เรียกว่าสามีแต่มันคือขยะ ที่ฉันต้องรีบกวาดออกจากชีวิตให้เร็วที่สุด
มุกผมขอโทษจริงๆนะอุ๊ย
แกนี่มันเลวจริงๆขนุน ฉันเสียใจที่มีลูกแบบแกจริงๆเลย
พรุ่งนี้ไปหย่ากับฉันที่อำเภอนะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ ฉันจะเอาหลักฐานทุกอย่าง ทำให้ชีวิตของคุณพังจะไม่เหลืออะไรเลย
ไม่ไม่นะมุกมุกมุกไม่ไม่มุกผมขอโทษ
พี่นิก เมื่อเช้าเบลบอกพี่แล้วใช่ไหมว่าก่อนออกจากบ้านน่ะก่อนออกไปทำงานนะให้เอาขยะไปทิ้งด้วยนี่พี่หูหนวกหรือว่าตาบอดมองไม่เห็นกันแน่ฮะพูดไม่รู้เรื่องหรือไงฮะ
เหนื่อยเหรอ คุณคิดว่าบนโลกใบนี้เนี่ยคุณเหนื่อยเป็นคนเดียวหรือไงฮะฉันบอกให้ช่วยงานแล้วอะไรพูดไปสามวิลืมสมองคุณนี่มันเป็นปลาทองเหรอ
ผมก็ทำให้ไหมแล้วจะบ่นแล้วนักหนาเนี่ย
คุณทำแบบนี้เนี่ยคุณแกล้งฉันใช่ไหมวินถ้าคุณแกล้งฉันใช่ไหม
เฮ้ย อะ เฮ้ย คุณคุณคุณ
ไอ้
ไอ้ คุณคุณ มะเร็งเต้านม เฮ้ย หมอวินิจฉัยผิดปะเนี่ย เมียผมแข็งแรงจะตายจะมาเป็นได้ไงมะเร็งเต้านมอ่ะ
หมอไม่ได้วินิจฉัยผิดนะครับ แต่ว่าคนไข้เนี่ยเขาอาจจะมีความเครียดก็ได้ที่หมอสงสัยเนี่ยพวกคุณสองคนทะเลาะกันบ่อยไหมครับ
วิน นี่สูบบุหรี่ในห้องน้ำอีกแล้วเหรอเนี่ย แล้วฉี่ทำไมไม่เอาฝาชักโครกขึ้นมันกระเด็นกระดอนเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เออ รู้แล้ว
รู้แล้วก็มาทำดิมันเหม็นสกปรก
เออเดี๋ยวไปทำ
เฮ้ย ไม่อยากจะอยู่ร่วมบ้านด้วยแล้วเนี่ย
บ่นอะไรนักหนาวะ
วิน เอายาที่ฉันให้ไปซื้ออะไม่ได้ซื้อมาเหรอ
อ๋อลืมอ่ะ
คุณช่วยใส่ใจฉันหน่อยได้ไหมอะ ฉันบอกว่าหลังเลิกงานให้ซื้อยามาให้เองอะแล้วนี่ไข้ฉันขึ้นสามสิบแปดแล้วนะร้านยาอยู่แค่หน้าปากซอยเองอะวิน
ข้างนอกมันร้อน ก็สั่งเอาในแอปเอาดิ เฮ้ย ฮัลโหลครับพี่ อ๋อของมาส่งอะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเอาครับ อีอี ร้องอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้ย
วิน
โอ้ย
ฉันบอกให้ไปชงนมให้ลูกไม่ใช่เหรอ นี่ฉันทั้งล้างจานกวาดบ้านถูบ้านเสร็จแล้วคุณยังไม่ทำอีกเหรอ บ้านหลังนี้เนี่ยฉันอยู่คนเดียวหรือไง
โอ้ยบ่นแล้วนักหนาเนี่ยฮะ ถ้าเบื่อขี้หน้ากันเนี่ย ผมไปก็ได้
เดี๋ยว
ไม่ต้องตามมา
เวนคุณจะเอาอย่างนี้เหรอเวน
ไม่ใช่แค่ร่างกายอ่อนแออย่างเดียวนะครับ แต่สภาวะจิตใจหรือแม้กระทั่งอารมณ์ของผู้หญิงเนี่ย ก็สามารถเกิดโรคเหล่านี้ได้ ไม่ว่าเป็นมะเร็งเต้านม รังไข่ หรือว่าผิวหนัง ล้วนแล้วแต่เกิดจากอารมณ์เหล่านี้ได้นะครับ และอีกอย่างถ้าผู้หญิงเขาโมโหหรืออารมณ์รุนแรงเนี่ย ก็อาจจะทำให้ก่อเกิดเนื้องอก หรือโรคมะเร็งได้ครับ ยังไงหมอฝากดูแลคนไข้ให้ดีนะครับ หมอขอตัวครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมตัดสินใจแล้ว ว่าผมจะเปลี่ยนความคิด และปรับปรุงตัว
พี่นิกพี่หายหัวไปไหนมาเบลบอกพี่แล้วใช่ไหมว่าให้ดูแลลูกอยู่บ้านไม่มีใครดูแลลูกเลยต้องให้ตามหา
เบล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  ใจเย็นก่อนนะ พอดีว่าพี่เอาขยะไปทิ้งมาจะก็เบลบอกพี่เองไม่ใช่เหรอว่าถ้าเข้าหน้าร้อนแล้วอ่ะเราห้ามมีขยะเก็บไว้ในบ้านนานๆ
หรอ ถ้างั้นก็แล้วไป
เนี่ย พี่ไปซื้อนมมาให้ลูกด้วยนะพี่เห็นว่านมลูกของเราใกล้หมดแล้วอ่ะพี่ก็เลยแวะซื้อเข้ามาด้วยพี่ก็เลยมาช้า
อืม ไม่เป็นไรหรอก ทีหลังไปไหนมาไหนก็บอกด้วยนะไม่ใช่ต้องตามหา
จ้าพี่จะบอกเบลทุกเรื่องเลย
พี่นิกเบลบอกให้พี่ไปตากผ้าไม่ใช่หรอมานั่งเล่นเกมอะไรอ่ะพี่นิก
เบลเดี๋ยวพี่ก็ เดี๋ยวพี่ก็จะรีบไปตากให้เดี๋ยวนี้เลยจ้ะ
โอ๊ย ไม่อยู่บ้านสามสี่วันบ้านคงจะเละเทะหน้าดูเลยสิโอ๊ย แล้วนี่ลูกอ่ะ ลูกคงยังไม่ได้นอนใช่ไหมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเบลขึ้นไปกล่อมลูกก่อนนะแล้วค่อยมาทำความสะอาด
เบล เพิ่งกลับเข้ามาในบ้านเหนื่อยๆอ่ะนั่งพักแล้วก็ดื่มน้ำก่อนนะเรื่องลูกไม่ต้องห่วงหรอกพี่จัดการเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแพมเพิร์สป้อนนมลูกแล้วก็กล่อมลูกเข้านอนตอนนี้ลูกหลับสบายแล้วจ้ะ
อ๋อแล้วห้องครัวล่ะห้องครัวก็คงจะ
อ่ะอ่ะ มองไปทางนั้น เห็นไหม จานน่ะพี่ก็ล้างทุกใบแล้วพื้นเนี่ยพี่ก็กวาดปัดเช็ดถูให้เรียบร้อยเลยแล้วจานที่ล้างเสร็จนะพอมันแห้งปุ๊บพี่ก็ใส่ตู้ให้เรียบร้อยเลยเห็นไหม
โอ้โห เดี๋ยวนี้ถึงขั้นเดาใจเบลออกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แบบนี้คืนนี้ต้องมีรางวัลละ
รางวัลเลยเหรอจ๊ะ
ไม่บอกหรอก ไปอาบน้ำก่อน
เบล ผลตรวจของคุณออกมาแล้วนะ ดูสิ เบลสุขภาพแข็งแรงดีทุกอย่างเลยอะไม่มีปัญหาอะไรเลย พี่อะนะกังวลแทบแย่เลย
โอ้ยไม่ได้จะกังวลอะไรล่ะคะ ก็แค่มาตรวจสุขภาพเอง
กังวลสิ ก็เมื่อก่อนเนี่ยนะ พี่ไม่เคยเข้าใจเลยอะว่าการที่ทำให้เบลต้องโกรธหรือว่าหงุดหงิดอะ มันจะทำให้เบลเสียสุขภาพนะ พี่ผิดเองนะที่ผ่านมา ที่พี่ไม่เข้าใจเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วก็ ทำให้เบลต้องโกรธอะ แต่ดีนะ ที่พี่ปรับปรุงตัวได้เร็วแล้วก็เรียนรู้ได้ไว ต่อไปเนี้ยนะ พี่จะไม่ทำให้เบลต้องโกรธอีกแล้ว เพราะว่าสุขภาพของเบลอะ สำคัญที่สุดเลยจ้ะ
พูดแล้วนะ
จ้ะ
แกนี่โชคดีจังเลยนะเบล ที่ได้คนแบบนิกเนี่ยมาเป็นสามีอะ
ไอ้แกเชื่อฉันนะว่าถ้าเกิดว่าแกให้โอกาสวินเนี่ยวินเขาจะรีบปรับปรุงตัวเลยเพราะว่าวันที่วินเขารู้ว่าแกป่วยขึ้นมาเนี่ยเข่าเขาแทบทรุดเลยนะให้โอกาสเขาเถอะนะ
รัก ผมซื้อของบำรุงมาเยอะมากเลยนะ
อืม
คุณ ขอบคุณมากเลยนะที่ให้ผมดูแลอะ แล้วก็ผมสัญญานะว่าต่อจากนี้เนี่ยผมจะปรับปรุงตัว แล้วก็จะไม่ทำให้คุณโกรธอีกอ่ะ
ไม่ต้องพูดอะไรมากหรอก รอให้เห็นวันที่คุณเปลี่ยนแปลงให้ได้จริงๆก่อนเถอะ ฉันค่อยตัดสินใจ ฉันจะอยู่ต่อ หรือควรพอแค่นี้
ได้เลยงั้นคุณรอผมหน่อยนะ ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวผมไปทำของบำรุงให้คุณกินนะ